ครับกับเรียนท่านประธานวุฒิสภาผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายพรบร่างทางด้านแรงงานนะครับ ขอ สไลด์ขึ้นด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยกับทางพรบ คุ้มครองแรงงาน ฉบับนี้นะครับ ก็ คงว่าตามด้วยกับท่านชินโชตินะครับว่าจริงๆแล้วการลาหยุดลาคลอดเองเนี่ยครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่ามันควรจะต้องเป็น180วัน ซึ่งโดยปกติ180เราคำนวณง่ายๆครับว่า6เดือนเนี่ยครับการที่เด็กได้อยู่กับแม่ อย่างใกล้ชิดเนี่ยครับ ในฐานะที่ผมอยู่กับการการศึกษาเองได้อยู่กับเยาวชน นะครับสิ่งนี้เองนะครับว่าท่านลองคิดดูง่ายๆครับว่าตั้งแต่เด็กจนโตเด็กคนหนึ่งเกิดมาเองเนี่ยครับกว่าจะผ่านเรื่องราวต่างๆมานานามาได้อยู่ใช้ชีวิตกับพ่อแม่เนี่ยไม่นานนะครับสุดท้ายแล้วอายุ20กว่าๆคุณก็ออกไปใช้ชีวิตโลดแล่นไปแล้ว6เดือนนี้มีความสำคัญยังไงบ้างนะครับท่าน ในส่วนของ6เดือนนี้ครับทางด้านที่ทางท่านชินโชติก็ได้บอกไปแล้วครับทั้งเรื่องการดื่มนมและความอบอุ่นที่อยู่อย่างใกล้ชิด กับพ่อแม่ของเขา ถามว่าในสภาพปัจจุบันเอง จะมีสักกี่คนนะครับที่เป็นเจ้าของกิจการได้ใช้ชีวิตอยู่กับทางลูกตลอดเวลา ส่วนกลุ่มแรงงานเองนะครับกี่ล้านคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้ประเทศเรายั่งยืนและก็เติบโตได้ แต่เงื่อนไขผมนะครับ ผมไม่เอาด้วยกับต่างด้าว ผมบอกเลยครับว่า ไม่แน่ใจว่าพรบฉบับนี้เองก็คงจะต้องควบคุมกับแรงงานต่างด้าว ที่ใช้ ที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย ท่านประธานครับต้องฝากท่านรัฐมนตรีดูครับว่าผมยกตัวอย่างจังหวัดผมสมุทรสาครเอง มีแรงงานรวมกันแล้วประมาณ 400,000 คน นะครับ 340,000 กว่าคน แต่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แรงงานต่างด้าวอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดผมมี3อำเภอเท่านั้นนะครับ 76% ใช้ชีวิตอยู่ในอำเภอเมือง แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ทางด้านการคลอดบุตร โดยณปัจจุบันเองเนี่ยครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยย้อนหลัง3ปี ย้อนกลับไปเนี่ย ต่างด้าวนี่คลอดบุตรเนี่ยครับเฉพาะใน โรงพยาบาลเดียวนะครับที่ผมเอาตัวอย่างขึ้นมาคือโรงพยาบาลสมุทรสาครคือโรงพยาบาลประจำจังหวัด 3,000 กว่าคน ตัวเลขนี้ครับท่าน ก็คงต้องฝากทางแรงงานลองกลับไปดูครับว่าแล้วมันคุ้มค่าแค่ไหนกับการที่ท่านออกเรื่องนี้มาแล้วท่านมีการ ให้สิทธิ์เหมือนกันทั้งหมดท่านทราบไหมครับว่าแรงงานโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเนี่ยครับ แล้วเมื่อใช้สิทธิ์ของคนไทยไปอย่างมากมาย คนไทยเองณปัจจุบันเองท่านก็ทราบดีครับว่าเรามีเด็กเกิดใหม่ค่อนข้างน้อยนะครับ ท่านลองไปดูอีกตัวเลขหนึ่งครับตอนนี้คือสถิติแรงงานต่างด้าวณมิถุนายน68นะครับ แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในไทยเองแบบถูกกฎหมายที่รายงานตัวละ4ล้านกว่าคนใน4ล้านกว่าคนเนี่ยครับจริงๆแล้วผมอยากจะให้ท่าน รัฐมนตรีช่วยแถมนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วมันยกเลิกได้ไหมครับสำหรับผู้ติดตามพี่น้องประชาชนคนไทยเขาร้องเรียนกลับมาครับว่าการที่เข้ามาเป็นแรงงานอยู่เนี่ยครับทำไมต้องเอา พ่อเอาลูกกลับเข้ามาอยู่ด้วย มาแรงงานก็คือส่วนของแรงงานท่านลองดูตัวเลขดิครับว่า แรงงานที่ตามมาตรา 63/2 นะครับมติคณะรัฐมนตรี3ล้านกว่าราย ท่านย้อนกลับไปนำเข้าแบบ MOU 600,000 กว่าราย ตัวเลขนี้ที่ผมอยากให้มองเนี่ยครับคืออะไรครับ MOU เข้ามาอย่างถูกกฎหมายที่มีการประสานกันเข้ามาอย่างถูกต้องแล้วส่วน3ล้านกว่ารายนี้คืออะไรครับตามมติคณะรัฐมนตรีก็เป็นการที่หลบหนีเข้าเมืองกันมาหรือเคยเข้ามาอยู่ MOU แล้ว หมดอายุแล้วก็แอบแฝงทำงานอยู่ไม่ออกนอกประเทศไป เบ็ดเสร็จแล้วประเทศไทยเราเลี้ยงอันนี้เฉพาะถูกกฎหมายที่ขึ้นทะเบียนนะครับท่าน4ล้านกว่ารายใน4ล้านกว่ารายเนี่ยครับท่านลองไปดูภาพรวมในการคลอดลูกกันเข้ามาว่ากี่คนต่อปี ทุกวันนี้ในประเทศไทยเราในการดูแลสิทธิต่างๆนานาเนี่ยครับทั้งเรื่องการศึกษาเองนะครับท่านลองมาดูครับแรงงานต่างด้าวทำประกันสังคมได้ทุกอย่างเหมือนคนไทยทุกสิ่งทุกอย่าง ได้สิทธิการเรียนฟรีตามนโยบายสิทธิการเกิด ต่างๆเนี่ยครับท่าน ถามว่า ท่านลองเคยไปลองเปรียบเทียบในบางประเทศไหมครับเพราะว่าท่านชอบคุยกันครับบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองคือนองในประเทศที่เจริญแล้วผมยกตัวอย่างในส่วนประเทศสิงคโปร์เขาไม่ได้กำหนดค่าแรงขั้นต่ำให้สิทธิค่าแรงขั้นต่ำให้กับแรงงานต่างชาติ เขาไม่ได้ให้เหมือนกับคนไทยคนประเทศเขาแต่ไทยทำทุกอย่างให้เหมือนกันหมด หากตั้งครรภ์หรือแต่งงานกับคนสิงคโปร์ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็อาจจะถูกส่งกลับประเทศได้ส่วนไทยทำอะไรครับก็จะหลบหนีเข้าเมืองมาอะไรก็ตามเราก็ให้สิทธิ์เขาตามนั้นโดยตลอดเวลา ยกกลับไปถึงในส่วนประเทศที่เจริญในทางฝั่งอเมริกาครับในอเมริกาเองนะครับสิทธิ ค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ได้ให้ต่างชาติเท่ากับคน พื้นเมืองของเขาคนประเทศของเขาหรือจะเป็นแคนาดา สิงคโปร์ที่ผมกล่าวถึงและซาอุดิอาระเบีย แต่วันนี้เองนะครับท่าน วันนี้ที่เรามาพูดถึงเกี่ยวเรื่องพรบคุ้มครองแรงงานเกี่ยวเรื่องการลาบุตร หลักๆนี่เลยครับที่เราจะเห็นว่าในสิทธิการลาคลอดต่างๆมันเป็นไปได้ไหมครับท่านว่า เราให้สิทธิเฉพาะคนไทย ทำไมต้องให้ต่างด้าวด้วย ภาระของเรามันไม่เพียงพอแล้วหรอครับ เราจะสร้างความยากลำบากเอาเงินทองของคนไทย เอาหนี้เอาสินต่างๆนานาไปเลี้ยงดูเขาอีกเหรอครับพรบนี้แก้เพื่อคนไทย แต่อย่ารวมกับต่างด้าวที่เข้าเมืองจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตาม หรือท่านมีเกณฑ์ยังไงบ้างให้สิทธินี้ที่คนไทยมันได้ประโยชน์มากกว่าแรงงานต่างด้าวอย่าบอกครับว่าประเทศไทยขาดแรงงาน จนต้องเอานำเข้าแรงงานต่างชาติเข้ามาแรงงานดีๆเราไม่ว่าหรอกครับปัจจุบันเองท่านก็ทราบครับปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายมันมีหลายเรื่องหลายราวมากมาย ถ้าท่านอยากจะอุ้มชูต่อไปท่านเชื่อผมไหมครับ ไม่เกิน20ปีข้างหน้าครับในสภาแห่งนี้เองก็จะมีลูกหลานลูกครึ่งไทยเมียนมามาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นสสหรือนายกรัฐมนตรีต่อไปในอนาคตก็คงต้องฝากท่านครับว่าการออกสิทธิพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ กรุณาเลือกให้คนไทยได้ไหมครับต่างด้าวเอง มีอีกเกณฑ์หนึ่งให้เขา ท่านอย่าเอาทุกอย่างมาเหมือนกันนะครับอย่าเอาเงินคนไทยไปดูแลเขาเลยครับให้เขาดูแลตัวเขาเองเขาอยากมาทำงานเขาก็ได้สิทธิงานที่ดีของเขาเรียบร้อยแล้วครับก็คงต้องฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านต่อ